สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอมนูญลั่นโควิดจะหยุดระบาดเมื่อคนในประเทศ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดเชื้อและต้องทำใจว่าวันหนึ่งเราต้องติดนายแพทย์มนูญ หลีชเวงวงศ์หัวหน้าห้อง ไอ ซี ยู ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ระบุข้อความว่าประเทศอินเดียมีการแพร่ระบาดอย่างหนักช่วงเดือนพฤษภาคมปีนี้มีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิดวันละ สี่แสน คนแต่ปัจจุบันเดือนสิงหาคมตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลงวันละ สี่หมื่น กว่าคนจากผลการวิจัยระดับประเทศสุ่มตรวจเลือดหาแอนติบอดีถึงมีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสโควิดจากการติดเชื้อพบคนอินเดีย สองในสาม ของประชากรคือ เก้าร้อย ล้านติดเชื้อตามธรรมชาติแล้วพบติดเชื้อตั้งแต่อายุ หก ปีขึ้นไปเกินครึ่งแล้วทุกอายุบุคลากรทางการแพทย์มีแอนติบอดีร้อยละ แปดสิบห้า คนอินเดียอีกหนึ่งในสามคือ สี่ร้อย ล้านคนที่ยังไม่ติดเชื้ออินเดียฉีดวัคซีนครบโดสแค่ร้อยละแปดหรือประมาณ หนึ่งร้อย ล้านคนเท่านั้นจากการรายงานอย่างเป็นทางการด้วยการตรวจหารหัสพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโควิดประเทศอินเดียพบผู้ติดเชื้อ สามสิบเอ็ดจุดแปด ล้านคนและคนเสียชีวิต สี่แสนสองหมื่นหกพัน รายทั้งสองตัวเลขนี้ต่ำกว่าความจริงมากคนอินเดียติดเชื้อไปแล้ว เก้าร้อย ล้านคนขณะปรับจำนวนคนเสียชีวิตขึ้น ห้า เท่าคือ สองจุดหนึ่งสาม ล้านคนอัตราการเสียชีวิตของคนอินเดียที่ติดเชื้อไวรัสโควิดร้อยละ ศูนย์จุดสองสี่ ประเทศอินเดียรายงานพบไวรัสโควิดสายพันธุ์เดลต้าครั้งแรกเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม มีการศึกษาระดับประเทศสุ่มตรวจเลือดหาแอนติบอดีเดือนกุมภาพันธ์และเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ พบตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศอินเดียเพิ่มขึ้นจากร้อยละ ยี่สิบเอ็ด คือ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนเป็น เก้าร้อย ล้านคนในเวลา ห้า เดือนอีกไม่นานคนที่เหลือ สี่ร้อย ล้านคนก็จะติดเชื้อเมื่อนั้นโรคโควิดคงจะหยุดการแพร่ระบาดอัตราตายของโรคโควิดจะถูกประเมินว่าร้อยละหนึ่งอัตราตายจริงๆน่าจะต่ำกว่านั้นดูสถิติของประเทศอินเดียอัตราตายของโรคโควิดประมาณร้อยละ ศูนย์จุดสองสี่ สรุปเหตุผลหลักที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อประเทศอินเดียขณะนี้ลดลงก็เพราะคนอินเดียติดเชื้อแล้วมากกว่า สองในสาม เชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์เดลต้าแพร่เชื้อทางอากาศติดทางการหายใจติดต่อกันง่ายมากเหมือนเชื้อไวรัสโรคอีสุกอีใสดูจากสถิติของประเทศอินเดียแล้วเชื่อว่าทุกคนในโลกนี้คงต้องติดเชื้อไวรัสโควิดไม่ช้าก็เร็วโรคนี้จะหยุดการแพร่ระบาดก็ต่อเมื่อมากกว่าร้อยละเก้าสิบของคนในประเทศติดเชื้อเพราะการเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ตามธรรมชาติและโรคนี้จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นเหมือนโรคไข้หวัดใหญ่เราต้องยอมรับความจริงและทำใจวันหนึ่งคงต้องติดเชื้อต่อให้มีการล็อกดาวน์ป้องกันตัวเต็มที่และฉีดวัคซีนแล้วก็ตามการฉีดวัคซีนไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อและการแพร่เชื้อแต่ลดการป่วยหนักและการเสียชีวิตได้มากถึง สิบ เท่าเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนรีบฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดเพื่อป้องกันการป่วยหนักและเสียชีวิตเมื่อติดเชื้อไวรัสโควิดขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ